ใจแล้วเห็นน้ำ
เห็นเฉยๆใช่ไหม
ปะ จ้ะ คนเขียว
ตอนนี้อยู่บนสะพาน
น้ำหน่อย
เนี่ยเหมือนจองน้ำเนี่ย
ไงรถผ่านน้ำรถวิ่งผ่านน้ำดูสิ
มอเตอร์ไซค์ไปได้
อุ่นใจ
รถวิ่งผ่านน้ำ
อุ่นใจ
ใจมองกล้องใจมองทักก้อนหน่อย
ได้รถวิ่งผ่านกัน
ป้าถ่ายวิดีโอ
รถวิ่งผ่านน้ำแล้
ใจ มอง
มองกล้องดิ
วไม่มองแล้วรถวิ่งผ่านน้ำ
ใจมองกล้องหน่อย
ไม่สน โอ๊ยดึงมากอะ
อ๋อเดี๋ยว
จ้ะจ้ะ ถ่ายแล้วยัง
ถ่ายได้ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอจ้า
บรรยากาศ
น้ำใจ
ที่ห้วยขาแข้งนะคะ
รถก็ไม่เคยมา เคยมา
มากับพ่อ
เคยมา
ดูอะไรดูน้ำ
จะดูไป
นะ
เดี๋ยวไปดูข้างบนกันลูก
ฝนตกเอาฝนตกว่ะ
จริงเหรอ
ไม่ได้เอาไอ้นั่นมานะ
น้องฝนตก
ไม่เอาลมมาเลย เดี๋ยวขึ้นไปตรงนู้นก่อนไป ไปเนี่ยลูกเดี๋ยวฝนตกไปไม่สบาย ไปขึ้นไปข้างบนก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะว่าไม่ใช่หรอกมันโดนแค่ก้อนเมฆก้อนนี้แหละ
หนึ่ง
หนึ่งจ่องจ้ำ
วางหลุมวางหลุม
หนึ่งจ่องจ้ำ
เฮ้ยฝนตก
นกมองแบบว่า
ตามนี่สะพานไม่มีใครแล้วเราถ่ายกันไป
ทำไมเหมือนไซเบอร์จัง
ยืนตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้มันเหมือนไซเบอร์ไหม
เออพี่เหมือนทางขึ้นจำได้ปะแต่ว่าข้างล่างที่เราไปตรงที่เป็นตอไม้ใหญ่
ไม่เหมือนหรอ
เอาใส่หน่อย
แต่บรรยากาศก็ดีนะเนี่ย
ถ่ายหน่อย ถ่ายให้ดูตังหน่อยไอ้มาตามหน่อย น้ำนั่งเล่น นั่งแช่
ไปลงไปแช่ไป เดี๋ยวช้างป่าก็มา <laughs> อุ๊ยฝนตกอ่ะ
อวยพรให้เราโชคดี
ใช่ฝนบอกว่า นี่นะคะ กำลังเดินไปเขาบอกว่า100 เมตรก็จะถึง
<laughs> ต้องมาดูนะคะว่า100 เมตรจริงไหม <laughs> ไปพิสูจน์กันเลย มากับ Navigator
เนวัดดาว
ฝนตกฝนตก โอ้ยฝนตกเรื่อยๆเลย
นั่นไงช้าๆลูกเดี๋ยวล้ม
อ่านซิมันคืออะไร ความเป็นมา กรมป่าไม้ทำการสำรวจพื้นที่บริเวณป่า
ฝนตกลูก ผีเสื้อเหรอ
เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิดและที่น่าตื่นเต้นคือพบควาย
พบเบตงเหรอ
ดูสิอยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงไหน ไอ้ความมองเป็นภาพ3D อันนี้คือ
1,019,379 ไร่ 1,060,000